พี่โชคคะ
อ้าวเหมยตื่นแล้วเหรอ
เดี๋ยววันนี้จะไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ
ได้สิ ช่วงนี้ฝึกขับรถเป็นไงบ้าง
ก็พอได้แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวขับรถเบนซ์พี่ไปหาเพื่อน จะได้ไม่เสียหน้า
ไม่เอาดีกว่าค่ะ หนูยังขับไม่ค่อยคล่องเลย เดี๋ยวขับรถพี่ไปไปเฉี่ยวโดนทำไงดี หนูขับไอ้คันขาวหนูไปดีกว่า ไปก่อนนะคะ ได้แล้วเนาะแกเนาะ
โอ้ยฝีมือขับรถแกเนี่ยแย่มากเลยนะ
ก็ฉันเพิ่งฝึกขับนี่
โอ้ยหัวใจจะวาย ไปลงรถกัน
เฮ้ย นี่มึงตาบอดหรือไง ไม่เห็นว่ากูเปิดประตูออกมา
แล้วนี่คุณมาด่าฉันทำไมเนี่ย พูดกันดีๆไม่ได้เหรอ อีกอย่างฉันเปิดประตูรถก่อนคุณนะ ให้ฉันออกมาก่อนไม่ได้เหรอ
ทำไมกูต้องให้มึงออกรถก่อน นี่มันรถกู กูจะออกเมื่อไหร่ก็เรื่องของกู มึงรู้ไหมราคาเท่าไหร่รถคันเนี้ยมึงมานี่ มึงแหกตาดูนี่ รู้ไหมรถอะไร
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย มีอะไรค่อยๆคุยกันก็ได้ ทำไมต้องลงไม้ลงมือด้วยอ่ะ
แล้วนี่แกเป็นใคร มาเสือกอะไรด้วย อยากมีเรื่องใช่ไหม
พวกมึงสองคนไม่ต้องพูดอะไรมาก ถ้าไม่อยากมีเรื่องจ่ายค่าเสียหายมา
เชอเดี๋ยวก่อน ไม่ต้องพูดละ ไหนๆเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้ว ค่าเสียหายเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันเป็นคนจ่ายให้เอง
ได้ อยากได้รถใหม่อยู่พอดีเลย งั้นก็จ่ายมา1.5 ล้าน
ที่รัก ดูน้ำหน้าพวกมันสองคนดิ จนขนาดเนี้ย จะมีปัญญาใช้เหรอ
นี่แกสองคนบ้าหรือเปล่า ให้เราสองคนชดใช้ตั้ง1.5 ล้านเนี่ยนะ นี่มันรังแกกันชัด
กูรู้หนาพวกมึงสองคนไม่มีปัญญาใช้หรอก เอางี้ พวกมึงสองคนเรียกกูว่าพ่อจ๋า กูจะไม่เอาเรื่องพวกมึง ว่าไง
ๆ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ แกก็ขับแค่ฟอร์ดกระจอกกระจอกป่ะ เพื่อนฉันมีรถหรูหลายคันยังไม่คุยเลย
หรูเหรอ พวกแกสองคนรู้จักรถหรูด้วยเหรอ
พวกแกสองคนรู้ไหมว่าพี่ชายเขาอ่ะเป็นใคร
พี่ชายเขาเป็นใคร เป็นใคร
เหมยเธอโทรศัพท์โทรหาพี่ชายเธอสิ
พี่ชายฉันอารมณ์ร้อนอ่ะ ฉันไม่อยากให้เขารู้เรื่องนี้
เหมย เอามานี่ ฉันโทรเอง
คุณนาง
ค่ะท่านประธาน
ที่ประชุมคนว่ายังไง
ตอนนี้ทุกคนพร้อมหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือท่านประธานคนเดียวค่ะ
รอแป๊บนึง
ได้ค่ะ
ฮัลโหลเหมย
พี่โชคคะเหมยถูกรังแกค่ะ
รีบเรียกพี่ชายมึงมาเลย
การประชุมวันนี้ยกเลิกทั้งหมด
ค่ะท่านประธาน
ไปตามคนกลางให้ผมหน่อย
ค่ะ
ว่าไงครับพี่โชค
การ คนหนูถูกรังแกการว่ายังไง
ผมเข้าใจแล้วพี่
โชพี่ชายฉันยังไม่มาเลยอ่ะเอาไงดี
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพี่ชายแกก็มาแล้ว แล้วคอยดูว่าจะจัดการกับพวกมันยังไง
นี่มันก็20 นาทีละไหนพี่ชายมึง เมื่อไหร่จะมา
รอแป๊บหนึ่ง ผมไม่ติดอ่ะ
นี่พวกมึงสองคนนี่เล่นละครเก่งจริงๆเลยเนาะ นี่กูรอพวกมึงมา20 กว่านาทีแล้วเนี่ย ถ้าพวกมึงไม่มีตังค์จ่ายอ่ะก็พูดตรงๆก็ได้ ไม่ต้องมากลัวเสียหน้า กูจะให้โอกาสพวกมึงอีกครั้ง กูจะนับ1 ถึง 5ถ้าพวกมึงเรียกกูว่า พ่อจ๋า วันนี้ค่าเสียหายทั้งหมดพวกมึงไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าพวกมึงไม่เรียกแล้วก็ วันนี้มึงเจอดีแน่ 1 2 3 4
คุณหนูเป็นไงบ้างคะ
พี่โชคคะ เมื่อกี้พวกเราจอดรถไม่ระวังเปิดประตูรถแล้วไปโดนประตูรถเขา เขาจะเอาค่าเสียหาย1.5 ล้านค่ะ
รถคุณเหรอ
ใช่ครับ
1.5 ล้านใช่ไหม ในบัตรนี้มีเงินอยู่2 ล้านรหัส16ตัว เรื่องรถจบแล้วใช่ไหม
ครับครับ
แต่เรื่องที่มึงรังแกน้องสาวกูยังไม่จบ
กินเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไปงั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
พี่หยง เดี๋ยวพี่กลับไปก่อนนะพอดีนัดเพื่อนไว้อ่ะเดี๋ยวไปทำเวลาต่อ
อืมได้ได้งั้นอย่ากลับดึกนะเดี๋ยวพี่ไปก่อน
ที่ตรงนี้ว่างไหมคะ
ว่างครับ นั่งเลยครับ แล้วไม่กลับไปกับแฟนเหรอครับ
อ๋อ คนเมื่อกี้พี่ชายหนูเองค่ะ หนูชื่อเชอนะคะ
ผมชื่อหงนะครับ แสดงว่าโสดใช่ไหมครับ
โสดค่ะ
ผมก็โสดเหมือนกันครับ แล้วว่างไหมครับไปดูหนังกับผมไหม
ได้ค่ะ
ไป
เอ้ากลับมาแล้วเหรอ ทำไมกลับมาดึกจังอ่ะ แล้วซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
เพื่อนซื้อให้อะ
รีบไปอาบน้ำนะเดี๋ยวพี่รอ
พี่ หนูเหนื่อยอ่ะ ไม่มีอารมณ์ด้วย พี่รีบไปนอนเถอะพรุ่งนี้ขับแก๊ปไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องรอหนูนะ
เอ้าเชอวันนี้มันวันหยุดไม่ใช่เหรอ แล้วนี่จะไปไหนเนี่ย
หนูก็ไปทำธุระของหนูไง ลำพังพี่หามาแต่ละวัน พี่กินคนเดียวไม่พอเลย
แล้วไปทำงานอะไรอ่ะ ไปทำที่ไหน พี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อย่าถามมากได้ปะน่ารำคาญ พี่รีบไปกินมาม่าแล้วไปขับแก๊ปซะ มาแล้วค่ะ
ทำไมนานจัง
เป็นผู้หญิงก็ต้องแต่งตัวช้าเป็นธรรมดาสิคะ
สวยนะเนี่ย ไป เชอไปไหนต่อไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไปห้องพี่ไหม
จะดีเหรอ
เป็นกุชชี่หรือชาแนล ได้ไหมล่ะ
จริงเหรอ
จริงสิครับ พี่จะโกหกหนูทำไม ถ้าพี่โกหกหนูอ่ะจะลงโทษพี่ยังไงก็ได้
หนูไม่คิดว่าพี่จะใส่ใจหนูขนาดนี้อะค่ะ
ถ้าเป็นเชออ่ะพี่ใส่ใจหมดแหละ
งั้น หนูไปนั่งเล่นห้องพี่ก็ได้ค่ะ
โอเค น้องครับ ชื่อบิน ครับผม
ไหนกระเป๋าหนูล่ะ
ใจเย็นก่อนสิคะ เดี๋ยวดื่มสักแก้วก่อน พี่แบ่งให้
ถ้าพี่โกหกหนูนะ หนูเอาพี่ตายแน่
พี่ไม่โกหกหนูหรอกอ่ะ ดื่มแก้วนี้หมด พี่แบ่งให้
ขอบคุณนะคะ
มาแล้วครับ นี่ไง อ่ะ
ขอบคุณค่ะ ใครมา
อ๋อเพื่อนพี่เองอ่ะ รอแป๊บนะ
พี่หยง พี่มาได้ไงเนี่ย
พี่ชวนมาเองแหละ
นี่มันอะไรกัน
เพื่อนพี่เองอ่ะ
ไอ้หงเป็นไงบ้างวะ สบายดีไหม กว่าจะนั่นมึงออกมาเจอกูได้เนี่ย ไม่ง่ายเลย เมียมึงเนี่ย เอาเรื่องจริงๆแล้วเนี่ย
เอ้ยว่าไป กูอะสบายดี ว่าแต่ ผู้หญิงเมื่อกี้อะ ที่มาส่งมึงเป็นมึงหรือเปล่า
ใช่ น่ารักเปล่า
อืม แล้วคบกันนานยัง
อืม ก็9 เดือนกว่าแล้วนะ ทำไมวะ
กูว่ามันไม่เหมาะกับมึงว่ะ
เฮ้ยหง คุณพูดแบบนี้ หมายความว่าไงวะ
คืออย่างนี้เว้ย เพื่อนรุ่นน้องกูอะ เคยคบกับผู้หญิงคนนี้ มันไม่เคยรักใครจริง ผู้หญิงคนนี้มันหน้าเงิน ถ้ามึงไม่เชื่อ มึงทำตามที่กูบอกแล้วกัน
ฮะ เพื่อนเหรอ
ใช่ เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันเป็นเพียงแค่ละคร
นี่พวกพี่ทำเพื่ออะไร
เพื่ออะไรเหรอถ้าพี่ไม่ทำแบบนี้เพื่อนพี่ก็คงโดนหลอกไปอีกนาน ผู้หญิงที่มันรัก แต่ไม่ได้รักมันจริง แต่รักที่เงินมันเว้ย
รักเหรอ รักที่ต้องอยู่ห้องเช่าแคบๆ แอร์ก็ไม่มี มีแต่พัดลม ร้านอาหารหรูก็ไม่เคยได้เข้า มากสุดก็แค่อาหารตามสั่ง พี่หยง พี่ตื่นสักทีเถอะ โลกแห่งความเป็นจริง ความรักมันกินไม่ได้ ก็หนูอยากมีชีวิตที่ดี หนูผิดเหรอ แล้วใครอยากมีชีวิตที่กัดก้อนเกลือกิน เพราะมันไม่หวาน แต่มันเค็ม
เดี๋ยวไม่เป็นไรเว้ย คุยแบบเนี้ยหาที่ไหนก็ได้เว้ย ดื่มกันสักหน่อย
พี่ ไหนพี่บอกว่าจะซื้อกระเป๋าให้หนูไง ก่อนคบกัน บอกว่าอยากได้อะไรพี่จะซื้อให้หมด แล้วนี่มันอะไร
อย่างโง่ได้ปะ ตอนเนี้ยกูได้มึงแล้วอ่ะ มันก็ไม่มีค่าสำหรับกูอีกต่อไปเว้ย
เดี๋ยวก่อนนะลูกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะลูก ไอ้เธอช่วยฉันทีช่วยหลานฉันด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยค่ะช่วยหลานฉันด้วยหลานฉันไม่สบายช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
เด็กเป็นไรเปล่าครับ
หลานฉันไม่สบายมากช่วยด้วย
งั้นเอารีบขึ้นรถเลยครับ
ช่วยด้วยค่ะ
นี่พวกคุณมาทำอะไรกันเนี่ย
ดูเอาเอง
ยายครับ
ฉันเป็นใคร คงไม่จำเป็นต้องบอกแล้ว ที่ฉันมาในวันนี้อ่ะ ฉันจะพาเด็กกลับไป
ไม่ได้ ตอนนี้คุณจะมาเอาเด็กคืน ตอนนั้นใครเป็นคนทิ้งเด็กไป ยังจะมีหน้ามาเอาเด็กคืนอีกเหรอ
เอางี้ กว่าคุณจะเลี้ยงเขาโตอ่ะมันไม่ได้ง่าย ฉันอนุญาตให้เขาเลี้ยงดูคุณตอนแก่แล้วกัน
ถึงคุณจะเป็นแม่ของเด็ก แต่คุณก็ต้องถามเด็กก่อน ว่าเด็กยินดีที่จะไปกับคุณไหม
หนู ฉันเป็นแม่ของหนูนะหนูกลับบ้านกับแม่นะลูก
ไม่เอาผมจะอยู่กับยาย
เด็กไม่ยอมไปกับคุณ คุณรีบไปเลย
ยายครับ
พวกคุณจะทำอะไร เอาเด็กคืนมา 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 เอาเด็กคืนมา
หน้าแก่แล้วไม่รู้จักเจียมตัว กลับบ้านกับแม่ลูก สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ
ค่ะดิฉันพาลูกชายมาตรวจสุขภาพค่ะ
เอ้าน้อง คุณยายไม่มาด้วยเหรอครับ เดี๋ยวรบกวนคุณสองคนออกไปรอข้างนอกกันนะครับ
ได้ค่ะ
หนูมีอะไรจะบอกหมอหรือเปล่าครับ
ผมโดนลักพาตัวครับ หมอต้องช่วยผมนะครับ ผมอยากไปอยู่กับยาย
คุณหมอคะ ผลตรวจสุขภาพของลูกชายฉันเป็นไงบ้างคะ
ผลตรวจออกมาแล้วครับ ลูกคุณเป็นโรคติดต่อร้ายแรง
จริงเหรอคะคุณหมอ
จริงครับ
ไป
เจอ
เด็กมีโรคประจำตัวทำไมไม่บอก ฉันเอามาส่งให้แล้วนะ คุณเก็บไปเลี้ยงเองเถอะ ไปคุณ